เอาเดี๋ยวแม่จะให้เอาอีกกี่งวดเนาะ
โอ้ยาวไปเลยมันจะต้องคิดว่าหรอก้
โอ เดี๋ยวเขาก็จะ ล่ำแม่ตายซะมั่งเนี่ย
ปวดลูกปวดหลานไปเรื่อยๆแม่
เขาก็จะไม่ให้แม่กินหมากกินโพทีเนี่ย
ก็เนี่ยมี
ให้กินให้
เดี๋ยว
ที่มี
กิน
ถ้าผิดแล้วเขาก็ โอ
ให้กินจ้ะให้กินเดี๋ยว
้
FC ส่งค่าหมากค่าพลูมาให้แม่ด้วยเด้อ
ผิดมั่งถูกมั่งผิดมั่งอย่าว่าแม่นะนะ
จ้า จ้าไม่ว่าจ้า
แม่ไม่ใช่เป็นคนเป็นผี
ไปลำต้นไม้ก่อนจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ห่วงเขาห่วงน้ำ
แม่เป็นแม่ปวก
จ้า
หรอก
มันไม่ใช่
ลูกสาวคนนี้คนไปเอา
มัน รถตีไม่ทัน
ที่ท่านนั่นน่ะ
แม่ขุด เอาเดี๋ยวแม่จะให้ไว้ลูก วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ
วันนี้วันที่18
18 เดือนอะไรเนาะ
เดือนหกนี่แหละครับ
18 เดือน6/68มาแล้วนะคะท่านผู้ชมที่รอ เพื่อนบ้านแม่สุดนะจ๊ะแม่สุดมาแล้ว วันนี้เป็นวันพระด้วย แม่สุดมาวันพระพอดีเลย
เดี๋ยวให้แม่มองดูอีกทีนะ ร่างของเด็กน้อยเนี่ยนะ เด็กน้อยมาเขียนให้ยังของไอ้น้อยอ่ะ
ไม่เขียนไม่เขียน บอกอย่างเดียว
ไอ้น้อยไม่ให้แม่ให้นะร่างนี่ ไอ้น้อยจะให้เองลูกนะเดี๋ยวแม่จะเขียนให้ของน้อยลูกเนาะ
ใช่
ให้แม่เขียนไหมลูก
แม่จะเขียนลงใช่ไหม
ลงให้ลูกพอคุยกันแล้วนะตอนนี้อยู่วัดลูก
เอาเขียนลงก็ได้
โอ้ไม่ต้องเขียนน้อยลูกนะเขาก็ไม่รู้อย่างน้อลูก น้อยล่างลูกเนาะ
ล่าง
ล่างลูก
เพื่อนบ้านนะคะท่านผู้ชมเพื่อนบ้าน สองตัวข้างล่างเนาะน้องน้อย ของน้องน้อยนะคะท่านผู้ชม
27ลดมาแต้มหนึ่งนะ รู้ไหมลูก
กินยา
26
แค่นี้ลูก
27 26
ตัวการลูกเนี่ยลูก
เน้น27กัน26เพื่อนบ้านของน้องน้อย
แม่จะให้บนหางเดียวลูก
อันนี้ข้างบนเป็นของแม่สุดนะคะ มา นั่นแหละสามตัวของแม่สุด 264
แค่นี้ลูก นี่เด้อของแม่ลูก โอ้ ซื้อให้ดีนะลูกนะ นี่ลูก ไม่ได้เขียนลาวลูกเนาะเดี๋ยวแม่เขียนให้ก่อนลูก โอ้ เนาะ มันใหญ่จังเลยลูก
ใหญ่เกิน แม่จะยกไม่ไหว
ลาวลูก รู้ไหมลูกเนี่ย
รู้เขารู้อยู่วันที่เขาก็รู้อยู่แล้ว
เนี่ยลูก นี่ลูกเนอะแม่ให้ลูกๆหลานๆลูก264ลูก นี่น้องน้อยลูกนะของน้อยลูก ให้27ตัวกัน26ลูก ตัวกงลูก27ลูก ของแม่2664ลูกนะซื้อให้ดีลูก จะซื้อ24ก็ได้ลูก หรือ64หรือ26เนี่ยลูกนะ
จ้า
26 24 64นะครับ
นี่ไม่ได้หวย ถ้าจะมาเบิ้ลกับเบิ้ล44อะลูก
เบิ้ล44นะคะ เบิ้ล
ถ้าเบิ้ลจะเบิ้ลกับเบิ้ล44ลูกนะ แม่ให้แค่นี้ลูกหางเดียวเนี่ยลูกตัดเอาลูกนะ
จ้า คุณผู้ชมตัดเอาเด้อข้างบน264
นี่ลูก
26 24 64เด้อจ้า ส่วนข้างล่าง27แล้วก็26 27เน้น26ตัวกัน
นี่ของน้องน้อยลูกของไอ้น้อยลูกเนอะไปกับแม่ลูกไปดูหวยไทยลูก
จ้า
เดี๋ยวมันก็มาให้หวยไทยแล้วลูกมันเห็นแล้ว บนหางล่างหางเที่ยวนี้มาให้หางเดียวเลยลูกอย่างละตัวลูก มันจะมาวันไหนเนาะแม่ก็ไม่รู้ลูกนะ แต่แม่ไม่รักลูกนะเนี่ย
หลักตัวไหนอีกแก
แม่รัก74ลูก แต่ที่เขาทำกันไว้ที่แม่ไปดูมาลูก ถ้าเป็น274อย่างเงี้ยสวยเลยลูกเนาะ
ครับ
นี่มันเป็น6ของเขาลูก เขาเขียนว่าอย่างนี้แม่ก็ต้องเอามาให้อย่างนี้ลูก แต่แม่รักแม่อุตส่าห์เขียนให้เป็น7เป็น7เขาก็ม้วน6เลยลูก แม่เห็นมาอย่างเงี้ยแม่ก็บอกอย่าง
วันนั้นมันเบิ้ล77ข้างหน้านะ
แม่เชียร์เขา274เขาก็เอาแต่264อะลูก
อ๋อ
เขาเขียนไว้อย่างนี้ก็ต้องซื้ออย่างนี้นะลูกเนาะ
จ้า จ้า
โอ้ยแม่เห็นมาอย่างนี้อะลูกอุตส่าห์ไปก็น้องน้อยลูก เลขล่างเขาเขียนไว้ตัวเดียวเลยนายเขียนไว้27ตัวเดียว
27ก็ส่วนมากมันก็จะหวยมานี่ก็ ใส่274
อืม